สวัสดีครับวังเจ้า
สวัสดีครับ
พี่ขอคุยด้วยนิดนึงเป็นไงบ้างเกมการชกของเราวันนี้ฮัลโหลเดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เกิดอะไรขึ้นครับยกสองที่เราไม่เดิน
เพราะเขาไม่เดินมาผมก็ไม่เดินกลับ
อืมเป็นเพราะเราช็อตเราหมดอะไรไหมอ่ะ
ไม่ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ หรือว่าเป็นตามแผนที่เราวางไว้
ไม่ใช่
เป็นไงเกมบนเวทีรวมๆวันนี้มันมันอึดอัดตรงไหนบ้างน้อง
ไม่เลยครับ
ไม่อึดอัดเลยคู่
ปกติ
นักมวยที่ค่ายกี่คนพี่
คู่ชกคู่ชกเรามาเป็นไงบ้างพี่เกียรติดาว
ในตัวเมืองลพบุรี
ก็ ก็ดีอยู่ครับ
เคยเคยศึกษาฟอร์มการชกเขามาก่อนไหม
ไม่ครับ
ไม่เคย แต่รู้ไหมเขาเป็นมวยสไตล์ไหน
ก็ใกล้กับไอ้
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เลยมาเจอ
ผู้ใหญ่
ผมอยากรู้แค่ว่าอยู่บนเวทีว่าฝีมือเขาเป็นไง
บนเวทีอีกทีนึง อืมเรามั่นใจตั้งแต่ยกไหนว่าเราน่าจะได้เปรียบพี่เขาเยอะแล้ว
แต่แต่พันมือแล้ว
สมัยก็
มั่นใจตั้งแต่พันมือทำไมถึงมั่นใจตั้งแต่พันมืออะน้อง
กะระเบียง
ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่ามั่นใจตัวเองมาก
อ๋อ มั่นใจตัวเองตัวเองมากเลย
แต่ลูกนิมิต
ยอดเลย
ร่างกายดีแล้วขนาดสามสิบกว่าแล้วไว้ลูกเจ็บ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าไม่ได้ เพราะเอกลักษณ์ของมึงมันอยู่ตรงนั้นเข้าใจไหมต้องเดิน
ต้องเดิน
มึงดังมาจากเดินเข้าใจไหมไม่เอาแล้วนะแบบเนี้ยเข้าใจไหมเออเอาไหมอย่ารู้มาก
ได้เลย
นะ ไม่เอานะ มึงดังมาจากอะไรมึงต้องใช้อันนั้นนะ
วังเจ้าเป็นไงบ้าง วันนี้มีอาชีพไหมน้อง
ไม่มีครับวันนี้ไม่มี
ไม่มี อ๋อพอเราขึ้นมาก็เป็นต่อด้วยนะ
ครับ
สภาพร่างกายวันนี้เป็นไงบ้างกี่เปอร์เซ็นต์ครับน้อง
อะไรนะครับ
สภาพร่างกาย
วันนี้เหรอครับ
ใช่
ก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
น้ำหนัก
น้ำหนัก น้ำหนักเป็นไงบ้างร้อยร้อยร้อยแปดร้อยเก้าเนี่ย
ร้อยเก้าแล้วก็ร้อยเก้าจุดเจ็ด
อืมกำลังดีนะน้ำหนักนี้นะ
ผมว่ามันต้องน้อยกว่านี้น่าจะดีขึ้น
น้องใหญ่ใหญ่ไปหน่อยใช่ไหม
ใช่
อ่ะวังเจ้าพูดอะไรกับแฟนมวยแฟนคลับที่ติดตามเราวันนี้หน่อยครับผม
ก็ขอบคุณมากครับที่คอยเป็นกำลังใจให้ผม
โอเคครับน้องยินดีด้วยครับสำหรับชัยชนะวันนี้ครับ นี่ครับก็ประมาณนี้ครับบรรยากาศ
อ้าวเสียที่นั่งหน่อย นั่งคุยกันวังวังเจ้าเป็นคนจังหวัดตากเหรอ
ใช่
แล้วมาอยู่กับลพบุรีนานนะครับ
นานแล้ว
กลับบ้านเปล่าจะกลับบ้านเปล่า
ไม่กลับ
ครับตอนนี้ปอหนุ่ยคนต้องไฟครับ ก็ได้มานั่งอยู่ข้างๆวังเจ้าสวรจักรนะครับ ผู้ที่หนึ่งในรายการนะครับ
ก็
ได้ฉีดเปล่า
มวยดีวิถีไทย
ไม่ได้ครับวัน
ครับก็เครื่องหมายการค้าครับ วันนี้สอเอมาให้กำลังใจเลยครับ เป็นไงครับสอเอน้องเขาต่อยดีไหม
ก็สร้างตั้งแต่ตอนมวยคู่ห้าค่ะวันนี้ก็เลยให้มาโชว์ฟอร์มอีกทีหนึง
ครับ โอ้โหย
กระดูกความเป็นมวยเราน้อยให้เขาเยอะค่ะแต่หัวจิตหัวใจไม่เป็นรองค่ะ
ครับ หัวจิตหัวใจนะใหญ่กว่าตับ
ลูกบุญธรรมลูกบุญธรรม
ลูกบุญธรรมครับสอเอมาให้กำลังใจครับ สุดยอดครับวันนี้ มีอะไรจะอวยพร.